นางยักษ์สนทราในค่ำคืนนี้มอบหน้าที่ให้กับนางเอกก้อยอรวรรณสวมบทบาททำการแสดงนางยักษ์พาราผู้เป็นน้องสาวน้องแป้งกุสุมาราชธิดานางเมลี่ผู้เป็นน้องลิกานางยักษ์สีกาน้องปีรัชดาสวมบทบาททำการแสดงครับ
อัญชุลีวาจาน้อมวันทาคารวาสศาสดาผู้กาสัมมาแก้วหน่วยสาม บ่ได้กายล่วงหามคุณประเสริฐสมศรี อีกทั้งจอมผู้มีหมู่เทพาเทา ฉันจักไขขานเว้าเป็นขีนียังไง บุญกุศลทรงให้เป็นเจ้ายักษ์สี ในระยะกลางนี้กิ้วโกดโมโห12 ตัวมันหนีจากฉันวันนั้น มันบ่สนใจมันถนอมมัน12อ่อน ยามมันหนีจากจรสนทลาขับแขนแสนห่อนดังไฟ หมู่กะจังห่วงให้ลูกแม่เมลี นั่งเป็นขีนียักษ์ดังกันโดยดำ
เจ้าผู้งามเสมอเพียงเพียงอินลงมาเกิด ชาติกำเนิด แห่งข้าเป็นแนวเสื้อยักษ์สี น้ำของนางดังนี้ เมลีนาดแนวหมอ มันสิกลายเป็นทองก็ยักหลวงปวงเสือ อาหารกินแนวเหนืองัวควายสาเตียง กินพระกายสาบแท้แนวข้ายักษ์โค แม่นสิกายลูกโก เสมอเทพเทวี ส่วนทางในเป็นผีละลูกน้ำนอกกายโก
<chuckles> เอาใหม่ดู <chuckles> เออ เอาลงพื้นใหม่ <chuckles> เออ
อันแค้นอวยลงก่อนลำก็ได้ให้มันอันนี้ เอาไหม ลำมาใหม่เลย
เจ้าผู้งามเสมอเพียงเพียงอินลงมาเกิด ชาติกำเนิดแห่งข้า เป็นแนวเสื้อยักษ์สี น้ำของนางดังนี้ เมลีนาดแนวหมอ แม่นสิกลายเป็นทองกะยักหลวงปวงเสือ อาหารกินแนวเหนืองัวควายสาเสียง กินพระกายสาบเนื้อแนวข้ายักษ์โก แม่น
แม่นสิกายรูปโก
ฟังแค้นฟังเสียงแค้น
สิกายลูกโกเสมอเทพเทพี ส่วนทางในเป็นผี
ส่วนข้างในเป็น ผีเป็นผี
เป็นผี
ละรูปนำ
ละลูกน้ำนอกกายเก
กายเก เอ้ย
เอาอีกรอบนึง ก็ต้องบอกมานี่
<laughs>
เจ้าผู้งามเสมอเพียงเพียงอินลงมาเกิน ชาติกำเนิดแห่งข้า เป็นแนวเสื้อยักษ์สี ลำของนางดังนี้ มีลีนาดแนวหมอ แม่นสิกลายเป็นทองกะยักหวงขวงเสือ อาหารกินแนวเหนือวัวควายสาสิ่ง กินผักกายสาบเหนือแนวข้ายักโค แม่นสิกายหูโก เสมอเทพเทพี ส่วนทางในเป็นผี ละลูกน้ำนอกกายเก
หุบปาก สนทรานางเจ้าผีหลวงยักษ์ใหญ่ ของตะวันเมืองเขาแต่ผัวเจ้าหากบ่มี อันว่าตั้งแต่กี้เอาลูกเพิ่นมาถนอม12นางคิมหอมหักแพงสนมแก้วแต่ว่ามันหักนี้แล้วไปเมืองคนหนีจากบอนหมูจังเอาลูกน้อยเมลีลามาอยู่แทนมันก็เจ็บอังแค้นบ่มีลืมยังคิดที ถ้าว่าโอกาสมีกูสิไปเค้นฆ่าสูลงเท้าตาย
พระมารดาแก่นไทยลูกอ่อนประนมก่อนอัญชุลีวันทาแม่พระองค์จอมเจ้า
เสด็จพี่เพคะ นี่เสด็จพี่นะยังบ่ลืมความแค้นที่มีต่อนาง12อยู่บ่เพคะเสด็จพี่
พาราเอ้ย พี่โมโหโกรธกิ้วนาง12นาง หวังเอามาเพียงเสมอตั้ง ยังคิดซัวลบหลีกพ้นไล่ห่างห้างหนี สุขอัปปีจะได้เป็นข้าวตายไว้สิ้นเลยเว้ย
แล้วเสด็จพี่สิเฮ็ดจังไดล่ะเพคะ
ก็บ่ถืออีหลีล่ะ
ตอนนี้ พี่ได้สืบรู้มาว่า พวกมันไปเป็นเมียของพญาสู ราชาแห่งไพศาล พี่นี่สิแปลงกายเป็นหญิงสาวสูง สดงดงาม พอไปถึงเมืองของพระองค์แล้ว พี่สิเสกเป่าพระคาถาให้พลังงานรถสิงห์นี้ลงไหลในรูปกายมนุษย์อันสวยสดงดงามของพี่ แล้วหลังจากนั้น พี่สิกำจัดพวกนาง12ให้มันตายลาบคาบจะไหนกันล่ะฮะ ว่าแล้วก็บ่ได้ต้องรีบไปในทันทีเมลี่สิ
เพคะเสด็จแม่
แม่สิไปจัดการพวกนาง12ให้พวกเจ้าลูกรักของแม่ รักษาเมืองแทนแม่เด้อลูก
เด็ดแม่บ่ต้องเป็นห่วงเลยนะเพคะ หม่อมฉันแล้วก็พี่ซีกันจะดูแลบ้านเมืองอย่างดีนะเพคะ
แม่ละส่วนว่าพามาเจ้าไปกับเรา
อันนี้นางยังขายน้องพี่ผู้นมสี ขอเรียนเชิญองค์อ้วนแม่เมืองเสด็จงาย เวลาสายมาแล้วง่ายง่ายแดดสิแก่ ขอให้พระแม่เจ้าเสด็จทอดด่วนไป เพื่อได้เดือดร้อนสาพสิ่งแนวใด เฮามาเอาตนไปสู่เมืองคนคุณ บริบูรณ์แล้วเสด็จลงหออา เยี่ยมสู่อากาศฟ้า เพื่อนขึ้นแม่นดังลม นี่นา